ถ้าคุณไม่เข้าใจพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ คุณก็จะไม่มีทางทำกำไรจากพวกเขาได้ การเรียนรู้ที่จะจำแนกวัฏจักรเหล่านี้ได้นั้นจะช่วยให้คุณวางแผนการเทรดได้อย่างเป็นระบบ และไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ตลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเข้าใจ Wyckoff Method เพื่อเทรดอย่างรายใหญ่ ทำไมเราถึงซื้อดอยและขายหมู ก็เพราะเรามักจะถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและความโลภ ซึ่งตรงข้ามกับนักลงทุนรายใหญ่ที่ซื้อเมื่อคนอื่นกลัว และขายเมื่อคนอื่นโลภ โดยทั่วไปแล้ว รายย่อยมักจะรู้สึกถูกบังคับให้ต้องไล่ราคา ทำให้ติดดอยหรือต้องขายทิ้งในราคาที่ต่ำที่สุด The Composite Man ผู้บงการตลาด The Composite Man คือแนวคิดเชิงทฤษฎีที่ใช้เป็นตัวแทนของนักลงทุนสถาบัน กองทุน หรือแม้แต่เทรดเดอร์มืออาชีพที่มีกำลังซื้อและขายมหาศาล ซึ่งเป็นพลังที่ขับเคลื่อนตลาด และหน้าที่ของเราก็คือ การเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณที่พวกเขาทิ้งไว้ 4 วัฏจักรของตลาด 4 วัฏจักรของตลาดตามหลักวิชคอฟคือตลาดจะเคลื่อนไหวไปในวงจรที่ซ้ำๆเสมอ ได้แก่ 1. สะสม ทยอยซื้อในราคาที่ต่ำ 2. ดันราคา ดันราคาขึ้นเพื่อทำกำไร 3. กระจาย ทยอยขายทำกำไร และ 4. ดันราคาลง ปล่อยให้ราคาร่วงลง ช่วงสะสม เตรียมพร้อมก่อนรถออก หลังจากที่ราคาตกต่ำลงมาเป็นเวลานาน รายใหญ่จะเริ่มเข้ามาทยอยซื้อสะสมสินทรัพย์อย่างเงียบๆ และยังไม่ต้องการให้ราคาพุ่งขึ้นไปเร็วเกินไป วอลลุ่มจะต่ำในช่วงแรก และเพิ่มขึ้นเมื่อราคาทดสอบแนวรับ ช่วงดันราคาขึ้นและช่วงกระจาย เมื่อซื้อสะสมได้มากพอ ราคาจะถูกดันขึ้นอย่างรุนแรง เพื่อทำกำไรให้กับรายใหญ่ และเมื่อราคาไปถึงเป้าหมายแล้ว รายใหญ่จะเริ่มทยอยขายทำกำไรในขณะที่รายย่อยเข้ามาไล่ราคา ช่วงดันราคาลง เตรียมพร้อมสำหรับการร่วง หลังจากที่รายใหญ่ขายสินทรัพย์ออกไปเกือบหมดแล้ว พวกเขาก็จะปล่อยให้ราคาหลุดออกจากกรอบกระจาย และร่วงลงอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นช่วงที่นักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่จะเริ่ม panic sell ทำให้ราคายิ่งตกต่ำลงไปอีก กฎทองคำเทรดไปพร้อมกับรายใหญ่ การเข้าใจ Wyckoff คือการเข้าใจธรรมชาติของตลาด จงจำไว้ว่าอย่าซื้อในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังซื้อ และอย่าขายในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังขาย คุณคิดว่าแนวคิดนี้สำคัญแค่ไหน หรือเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหม มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ